อย่าใช้เงินกินเที่ยวสัพเพเหระเที่ยวเตสำมะเลเทเมาหรือว่าไปในสิ่งที่เราอยากกินอยากเที่ยวอยากจ่ายเกิน 10% นะพี่น้อง ถามว่าคนเราเนี่ยถ้ายังไม่เป็นพระอรหันต์ถ้ายังไม่บวชถ้ายังไม่บรรลุเนี่ยมันก็ต้องมีกินมีเที่ยวมีสนุกสนานเฮฮาบ้างเป็นเรื่องธรรมดามาก และควรจะให้รางวัลตัวเองด้วยนะครับสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากเที่ยวอยากมีความสุขนะครับไม่ว่าจะเป็นการชอบแนวไหนชอบเที่ยวแบบไหนก็ตามแต่ เราอย่าใช้ แบบเขาเรียกว่าสายเปย์เคยได้ยินไหมที่ว่าสายเปย์เปย์จนไม่ลืมหูลืมตาเปย์จนไม่เหลือเงินสักบาทเลยเราเห็นแล้วตามสื่อต่างๆนะครับ สุดท้ายพอรู้ตัวอีกที ไม่เหลือสักสลึงเลยเพราะฉะนั้นเราจะเปย์เท่าไหร่ก็ได้ให้ตัวเองให้ใครก็ได้แต่อย่าเกิน 10% ของพอร์ตของรายได้ของเราใน 100% นะครับแล้วชีวิตเราก็จะไม่มีปัญหาในการเที่ยวการกินการเปย์เลยแต่เมื่อไหร่นะครับเราไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มี limit ไม่มีจำกัดนะครับไม่เข้าใจว่าควรใช้เท่าไหร่เมื่อนั้นนะครับชีวิตเรา หลงระเริงเมื่อไหร่นะฮะเตรียมบรรลัยเมื่อนั้นครับผม